โครงการ เอฟ เอฟ ซี หรือ Food with Function Claim Thailand โดย Food Innovation and Regulation Network หรือ FIRN มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและสงขลา แน่นอนค่ะว่าข้าวที่มีสีและเป็นอัตลักษณ์อันโด่งดังมากที่สุดของภาคใต้ นั่นก็คือ ข้าวสังข์หยด ข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุง เป็นข้าวประจำถิ่นพันธุ์แรก ที่ถูกรับรองเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุงมีลักษณะเหนียวนุ่ม และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าข้าวสังข์หยดที่ปลูกที่อื่น มีสารสีแดงประเภทฟลาโวนอยด์ คือสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และมีสารสำคัญอื่นๆ ได้แก่ แกมมาโอริซานอล แกมมาอะมิโนบิวทิริกแอซิด หรือกาบา อัลฟาโทโคเฟอรอล และแกมมาโทโคเฟอรอล เรามาศึกษาการพัฒนาข้าวสังข์หยด เพื่อการเพิ่มมูลค่า และส่งเสริมการผลิตสารสำคัญจากข้าว วัตถุดิบท้องถิ่นของไทย จนถึงการแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ คุณณัฐอ่อนแก้ว เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลาง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เล่าให้เราฟังว่า เดิมทีทางวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลาง ปลูกข้าวสังข์หยดขายเอง ต่อมาทดลองแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น คุกกี้ กาแฟข้าว และแป้งข้าวสังข์หยด ทั้งกลุ่มเริ่มขยายตลาดโดยเริ่มเปิดรับข้าวที่เพาะปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี จี ไอ หรืออินทรีย์ จากเกษตรกรอื่นๆ มาร่วมจำหน่ายด้วยค่ะ ปัจจุบันการพัฒนาข้าวสังข์หยดให้เป็นส่วนผสมอาหารเชิงหน้าที่ หรือ Functional Ingredient เพื่อใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ได้มีงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง เช่น ผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อมรรัตน์ ถนนแก้ว จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง อาจารย์ได้นำรำข้าวที่เป็นวัสดุเศษเหลือมาผลิตเป็นรำข้าวเสถียร โดยการคั่วด้วยความร้อนเพื่อยับยั้งการทำงานของเอนไซม์บางชนิด สามารถนำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารเสริม เช่น ข้าวผงพร้อมดื่มและโจ๊ก ซึ่งวิธีนี้เกษตรกรสามารถนำไปผลิตเองได้ อาจารย์ยังได้ศึกษาการผลิตน้ำมันรำข้าวสกัดแบบบีบเย็น แล้วผลิตเป็นแคปซูลบรรจุขวดเพื่อนำไปใช้ผลิตเครื่องสำอาง เช่น ลิปสติก ที่ใช้น้ำมันรำข้าวสังข์หยดแทนการใช้น้ำมันและวิตามินอีจากพืชชนิดอื่นอีกด้วย ส่วนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันทัดวิเชียรโชติ จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องแป้งข้าว ที่มีการย่อยเอาคาร์โบไฮเดรตบางส่วนออก ทำให้ปริมาณโปรตีนสูงขึ้นถึงร้อยละสามสิบ สามารถนำไปใช้เสริมโปรตีนในอาหารชนิดต่างๆ เช่นเครื่องดื่มสำเร็จรูป การพัฒนาเพิ่มมูลค่า วัตถุดิบอาหารท้องถิ่นของไทย จากการใช้จุดเด่นหรือภูมิปัญญาที่เรามีอยู่แล้ว มาผสานรวมกับเทคโนโลยี ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ ปลอดภัย เชื่อถือได้ และได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มมูลค่าของอาหารท้องถิ่นได้ นี่คือเส้นทางการพัฒนาและส่งเสริมข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุง สู่การต่อยอดนวัตกรรมจากงานวิจัย เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ Functional Ingredient ผลิตภัณฑ์อาหาร และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมูลค่าสูงจากทรัพยากรในประเทศค่ะ